สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ Kongsin Channel นะครับพาท่านผู้ชม มาดูวิธีการ ถอดประกอบปั๊มนะครับแล้วก็ แยกหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังให้ นักเรียนนะครับ ถอด นะครับแยกนะครับ เวลาถอดปั๊มนะครับมันจะมีสายน้ำมันนะครับเราให้ล็อกนะครับ อันนี้คือล็อกนะครับถ้าเราหมุนลงคือเปิดนะครับ น้ำมันก็จะหยุดนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ลองจะคลายน็อตยึด ปั๊มนะครับ3ตัวนะครับ เวลาคลายเราควรคลาย ค่อยๆครับค่อยๆคลายพร้อมๆกันออกพร้อมๆกันนะครับเพื่อ กัน น็อตมันรูดนะครับ ครับตอนนี้นะครับเรากำลัง เห็นไหมครับสังเกตไหมครับเราต้องโยกคันเร่งนะครับด้วยนะครับ เมื่อ มันจะออกยากนิดนึงมันติดนะครับ
ยกวาง กูว่าไม่ใช่ จานถ่ายอยู่ปะนะ
ครับเดี๋ยวเราก็นะครับ โอเคครับออกได้แล้วครับ อันนี้คือปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของ ยันม่านะครับ รุ่นนี้นะครับ TF 120 DI นะครับ ดูนะครับ เราจะถอดปั๊มนะครับ ครับเมื่อเราได้นะครับเราก็ใช้ ไขควงแฉกนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นตัวเป็นชุดบล็อกเล็กนะครับ นะครับ ก็จะออกง่ายนะครับ นะครับ อันนี้เฟืองฟันหวีนะครับนี่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับเวลาประกอบมันจะมี mark ไหมครับ นะครับ แล้วจะมีตัว ขีดบอกนะครับ กล้องผมอาจไม่ชัดนะครับแต่ว่า ก็อยากถ่ายให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นเรามาแยกนะครับแยก มันจะมีสปริงล็อกนะครับ
สปริงล็อก
ครับนะครับเราดีครับเห็นไหมมันจะมีตัว ล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะออกนะครับโดยเราต้องกดลงไปนะครับกดลงไป นะครับ นะครับจะเป็นตัวเห็นไหมตัวล็อก ที่ล็อกพวก มันจะล็อกลูกถ้วย ลูกกลิ้งนะครับเพลาลูกกลิ้งนะครับที่มันจะติดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามารื้อดูข้างในนะครับ เห็นไหมมันจะสปริงนะครับ สปริงแล้วก็มี ลูกปั๊มนะครับ
แผ่นชิป
เพราะงั้นเรา เวลาประกอบนะครับประกอบผิดก็จะเครื่องมันจะ
ค้าง
ค้างนะครับ นะครับ นี่คือชิ้นส่วนนะครับ ตัวที่จับอยู่นี่คือเรือนปั๊มนะครับเห็นไหมครับพวกนี้นะครับ
ดูเป็นคน ไม่ออก
ใครดูคลิปนี้ก็สามารถ ทำเองได้นะครับทำเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับตอนนี้เราถอดเนี่ยเพื่อเราจะได้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับชิ้นส่วนข้างในดูข้างในนะครับต่อไปเราจะประกอบนะครับ ครับ ตอนนี้เราประกอบนะครับตอนนี้ เวลาประกอบเราต้องนะครับต้อง ค่อยๆนะครับเราค่อยเช็คให้รอบคอบนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบผิดเนี่ย เวลาติดเครื่องเนี่ย เครื่องมันจะ เร่ง แล้วก็ มันจะเกิดโอเวอร์นะครับเครื่องก็จะค้างนะครับทำให้เราแบบบางคนก็ตกใจนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องประกอบให้ถูกต้อง เห็นไหมครับมันจะมีขีดอยู่นะครับ ขีดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับขีดนะครับ ครับตอนนี้ประกอบนะครับเราประกอบเฟืองปลอกบังคับลูกปั๊มนะครับ
ให้มาร์คตรง
สังเกตนะครับมันจะมี mark นะครับมันจะมี mark อยู่ mark ต้องใส่ให้ตรงกับ เฟืองฟันหวีนะครับถ้าไม่ตรงไม่ได้นะครับต้องตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงเราต้องเอาออกมาแล้วก็ใส่เข้าใหม่นะครับถ้าเรามั่นใจว่ามันตรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ข้างในมองไม่เห็นแน่นอนครับแต่ว่ามันจะมี mark ให้สังเกตอยู่นะครับสังเกตดีๆนะครับ เฟืองปลอกบังคับลูกปั๊ม กับเฟืองฟันหวีนะครับมันจะมี mark เราต้องใส่ให้มันตรงนะครับ
ใส่แหวนรองเฟือง
ต่อมานะครับ ใส่แหวนรอง เฟืองนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับ
เอาแล้วถึงขั้นตอนยากแล้วเอาแล้ว
อันนี้ที่หยิบขึ้นมานี่คือนะครับอันนี้คือ ลูกปั๊มนะครับ
ลูกปั๊มลูกปั๊มมันใส่ได้สองแห่ง
เพราะงั้นเราอย่า นะครับมันจะมี ทั้งสองด้านนะครับถ้าเราใส่ด้านผิดนะครับอันนี้ถ้าเราใส่ด้านผิดแล้ว เวลาเราตรวจเช็คก็คือเวลาเราเร่งสุดเนี่ยน้ำมัน ถ้าเร่งเนี่ยน้ำมันออก และเวลา คันเร่งเราเขาเรียกว่าอะไรครับปิดคันเร่งเนี่ย น้ำมันออกแสดงว่าเราประกอบผิดเพราะงั้นเราก็ต้อง กลับมารื้อแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ
มี mark ด้วย N 8
ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราประกอบผิดเมื่อไหร่เนี่ยเครื่องมันก็จะ ทำให้เกิดเครื่องติดแล้วก็ไม่สามารถดับได้นะครับ
อย่าไปซ้ายหน่อยต้อง เฮ้ย เย้ทำได้แล้วเว้ย เฮ้ยลองหลุดนะ ใส่แหวน
อย่าลืมใส่แหวนด้วยนะครับเห็นไหมมีแหวนปุ๊บ ตัวข้างในก็จะมีนะครับมันจะมีเพลาลูกกลิ้ง นะครับแล้วก็ลูกกลิ้งแล้วก็ลูกถ้วยนะครับ สังเกตไหมครับไอตัวนี้นะครับเราต้องใส่ให้มันตรงกับริมล็อกนะครับเพราะเวลาเราต้องใช้ตัวล็อกนะครับนะครับ ประกอบเข้าให้ตรงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ อาศัยโดยกดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันลงล็อก เพื่อจะได้ล็อกให้มันแน่นนะครับมันจะไม่หลุดนะครับ
ขยับหน่อยขยับหน่อย
เวลาประกอบนะครับหรือเวลา ถอดเนี่ยอย่าลืมนะครับเราต้อง มีน้ำมันนะครับมีน้ำมันชโลมด้วยนะครับเพื่อ ชิ้นส่วนนะครับ ความ ป้องกันสิ่งแปลกปลอมนะครับ เข้าไปนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมีเราไขควงไว้ในถาดนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่า ก็ เราทำไม่ถูกต้องก็ขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือ ไม่ควรนะครับไม่ควรเอาเครื่องมือไว้ใน ถาดกับชิ้นส่วนนะครับ นะครับประกอบเรียบร้อยนะครับสังเกตไหมครับมันจะมีร่องอยู่นะครับพยายามอย่าเอา ร่องแหวนนะครับ สปริงล็อกนะครับเอามาอยู่ตรง นี้นะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องนะครับป้องกันล็อกนะครับเดี๋ยวเราไป ประกอบเข้ากับเครื่องยนต์นะครับ ครับอันนี้คือเครื่องยนต์นะครับยันม่า TF 120 DI นะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวเราประกอบนะครับ ประกอบปั๊มเข้ากับ ครับ เวลาประกอบนะครับให้ดูนะครับเราก็ขยับ คันเร่งนะครับดูด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเข้าได้ง่ายนะครับก็และเวลาขันน็อตนะครับก็ควรขัน เข้าพร้อมๆกันนะครับอย่าเข้า อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับให้ขันทีละ ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับ น็อตเกิดการลูดได้นะครับ
มันบี้เข้ามาดู
นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าเราประกอบถูกต้องไหมวิธีการเช็คก็ไม่ยากครับเดี๋ยวเราเช็คโดยการหาจุดตัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราประกอบท่อแรงดัน น้ำมันก่อนนะครับ นี่เราเช็ค นะครับเช็คกับเครื่องยนต์เลยนะครับ อันนี้นะครับคันเร่งนะครับอันนี้คือ เบาต้องดับอันนี้คือ เร่งนะครับ เดี๋ยวเราดูตอน ถ้าเร่งแล้วมันออกแสดงว่า เราประกอบถูกนะครับ
เหมือน ช่างเทของนี้ก็ได้
โดยการหมุนเครื่องนะครับ
กว่าเยอะไป
ดูนะครับอันนี้คือเราเร่งนะครับเราเร่ง น้ำมันต้องออกนะครับ นี่กำลังไล่น้ำมันอยู่นะครับเพราะว่าเรา ปิดก๊อกแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับออก เห็นไหมครับนี่ออกนะครับอันนี้คือเราเร่งต้องออกเดี๋ยวเวลานะครับ ปิดนะครับต้องน้ำมันต้องไม่ออกนะครับถ้าออกนี่ถือว่าประกอบผิดนะครับ ครับหมุนไปเลยครับหมุนไปอีกครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ เราผมลองเปิดดูนะครับ โอเคครับถือว่า นะครับ เรียบร้อยนะครับการตรวจเช็คประกอบปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง TF 120 DI ยันม่านะครับถือว่า
ผ่านไปได้สมบูรณ์
เสร็จเรียบร้อยดีครับใครชอบคลิปนี้
เงิน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ นักเรียนนะครับ นักเรียนของเรานะครับในการสร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ